เขาทำอะไรผิดล่ะ เขาไฟกันก็ให้เขา ชี้แจงกันเองระหว่างกันสองกัน เออเขาไฟกันก็ให้เขาอะ
ไม่คือ
ชี้แจงกันเองเธอไม่ต้องเอาคนอื่นเข้าไปเกี่ยว
คือเรื่องนี้นะกูจะพูดให้ฟัง
เออ
มึงควร คิดวิเคราะห์แยกแยะถามมึงเกลียดไอ้ส้มไอ้ส้มมันก็มันก็มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเพียงแต่ว่ามันก็ทำหน้าที่หาคำตอบให้ว่าใครเป็นอะไรอย่างไร
มันก็ทำหน้าที่ถูกต้องแล้วนะ
คือมึงมึงควรแยกก่อนไอ้เหี้ยมึงจะเกลียดไอ้ส้มเรื่องหนึ่งสองก็เกลียดหนึ่งหนึ่งสองไปส่วนประเด็นนี้คำถามก่อนนะ คือเรื่องที่ไอ้มันแซะเนี่ยถามว่าณวันนี้ตอนนี้มึงเชื่อเป็นเรื่องจริงไหม อ่ะมึงตอบไม่ได้ก่อนคิดมึงแซะกันเนี่ย หรือมึงจะหลับหูหลับตาคือถ้ามึงคิดว่ามึงจะเป็นแฟนคลับมัลลิกามึงควรมีควยคือคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อน อ่ะมึงต้องเอา process ด้วยก่อนมึงอย่าทำเป็นพวกงมงายดักดานไอ้เหี้ยไม่ลืมหูลืมตาไม่มองความจริง ไอ้เหี้ย คือมึงมึงแยกเป็นประเด็นประเด็นอยู่ แต่คนดีก็ดีคนเลวคนดีก็มีเลวคนเลวก็มีดีถูกป่ะเออมึงแยกเป็นประเด็นไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงเกลียดมันแล้วมึงก็ไม่สนใจเหี้ยอะไรไปใคร มึงตอบก่อนนะตอนเนี้ยสิ่งที่ไอ้พูดเนี่ยมึงเชื่อเป็นเรื่องจริงไหม
จริง
อ่าแล้วมึงจะไปเกลียดมันเรื่องเหี้ยอะไร
สิ่งที่ไอ้สงสัยมันเป็นเรื่องจริงแต่ทีนี้เนี่ย
เออ มึงต้องแยกก่อนนะส่วนไอ้
เรื่องจริงนั้นแล้วเนี่ยก็ไปตอบคำถามกันเอาเอง something like that ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นการที่นักการเมืองเนี่ยสอบอุ้ยขอโทษนักการเมืองสอบถามกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ของประชาชนดังนั้นไม่ควรจะแยกพวกในเรื่องนี้เราต้องแยกแยะ
เออ อ่า คือ ยกตัวอย่างนะมันมีคนคนหนึ่งมันฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงตาย
พูดไม่ได้พูดคำนี้ไม่ได้มัน
แต่ แต่ขณะเดียวกันมึงกำลังจมน้ำและไอ้เหี้ยคนนั้นน่ะช่วยมึงถามว่ามึงจะยื่นมือให้มันช่วยไหม หรือมึงบอกไม่ต้องอย่ามาช่วยกู ในความเป็นจริงมึงก็ต้องยื่นมือให้มันช่วย เพราะนั้นไอ้เรื่องที่ไอ้ผิดก็ผิดว่าไปแต่มันก็ทำในสิ่งที่ ให้คนตาสว่างอ่ะ ส่วนกันก็ไปตอบเอาสิจริงเท็จอะไรก็ไปยืนยันเอา ไม่ต้องมาดึงดราม่าดึง เอฟ ซี ดึงทหารมาเป็นเกาะแล้วแถลงไปความเป็นจริงก็ว่ากันไปตามนั้น
ใช่ ไม่ต้องดึงใครมาเป็นเกราะกำบังตนเอง
เออมาดราม่าว่าไม่
มีเจตนาอะไรก็พูดไปแถลงไป
ไม่ ไม่มีเวลาให้ครอบครัวเอาก็มึงอยากไปทำเองก็ไปทำ
อย่าไปดราม่ามึงอยากทำก็ทำอ่ะ
เออมึงอยากทำก็ทำก็ไม่มีใครห้ามแต่ตอนนี้กลับมาดราม่าเรื่องผมไม่มีอะไรคนดีมันก็มีเลวคนเลวมันก็มีดีดูขนาดพระได้ไหมยังล่อเมียคนเดียวกันแม่งเป็นสิบองค์เลย ว่ากันปลกปลก ว้ามันก็มีปนกันอยู่มึงก็แยกเป็นประเด็นไปไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงจะมึงเกลียดอีส้มแล้วมึงจะไม่เอาใครมึงก็เป็นประเด็นแต่มันก็มีประโยชน์ของมันน่ะ อันเนี้ยที่กูไม่ชอบคือมึงมึงไม่รู้มึงเป็นแฟนมัลลิกาเนี่ยมึงต้องหัดแยกแยะไอ้เหี้ยมีภูมิความรู้ติดตัวบ้างไม่ใช่ดักดานไอ้เหี้ยจะไม่สนใจอะไรก็ไม่สนใจ เกลียดไอ้พวกนี้ไอ้เหี้ย สมองหมาปัญญาควายไอ้สัส มึงหัดแยกแยะบ้างไอ้เหี้ยกูไม่ชอบหรอก ก็คำถามก่อนที่ไอ้แซะเนี่ยถามว่าเป็นจริงไหมทุกวันเนี่ย อืมมึงเชื่อจริงไหมกูตอบก่อน ถ้ามึงคิดเป็นเรื่องจริงแล้วมึงจะไปดราม่าแซะไอ้ไอ้ทำไมถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหก มึงก็ค่อยไปด่ามันว่าโกหก มึงก็ค่อยไปล่าแม่มดกับมันอ่ะ
เรื่องเกี่ยวกับมูลนิธิอะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องของผู้บริจาค เพราะฉะนั้นผู้เสียหายคือผู้บริจาค
มึงบริจาคไว้ไหนสัส
ที่เขาเนี่ยจะไปไล่ล่ากันเอง เออถ้าเราไม่ได้เป็นผู้บริจาคเราก็ไม่ใช่ผู้เสียหาย something ประมาณนี้อันที่หนึ่ง ส่วนอันที่สองก็คือเรื่องสสที่เขาปฏิบัติหน้าที่ อันนั้นก็เป็น เรื่องของเขา ในการปฏิบัติหน้าที่แต่หน้าที่ของสสคือจะต้องเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ที่อยู่ในใจหรืออยู่ในมือ ไปแจ้งความกับตำรวจ ให้ถึงที่สุด ให้เป็นคดีแล้วคดีความเมื่อเป็นเนี่ยเขาจะสืบสาวเราเรื่องกันเอง แต่หลักฐานที่มีเนี่ยมันจะต้องไม่เพียงแค่เล่นแสงแล้วก็กล่าวหา หลักฐานที่มีเนี่ยต้องหาเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปแจ้งความพอแจ้งความเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนมูลนิธิคลองจันทร์เหมือนมูลนิธิ ธรรมชโยอะไรพวกนี้มันก็จะมีการตรวจสอบ
ตอนนี้โดน
โดยใช้อำนาจ
เดี๋ยวจะโดนอีกสามสี่มูลนิธิ ไล่ปิดอยู่
อืม เพราะว่ามานั่งไล่บี้กันเองอ่ะ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีอำนาจคนที่มีอำนาจก็คือ ถ้าเกี่ยวกับนักการเมืองก็ไปปปช ถ้าเกี่ยวกันกับการหลอกลวงก็ไปที่ตำรวจกองปราบ หรือตำรวจสอบสวนกลางแต่เป็นการหลอกหลอกลวงประชาชนคดีพิเศษก็ไปที่ ดี เอส ไอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฝ่ายใดมีหลักฐาน สมมติมูลที่ก้าวหน้าก้าวไกลอะไรพวกนี้ มีใครมีหลักฐานว่ามันกระทำความผิด คนที่ต้องตรวจสอบคือกระทรวงมหาดไทย เพราะเป็นที่ในการจดทะเบียนมูลนิธิ ว่าตรงกับวัตถุประสงค์หรือไม่ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณเห็นว่าคุณเป็นผู้บริจาคเงินให้กับมูลนิธิก้าวไกลมูลนิธิกันจอมพลังคุณเป็นผู้บริจาคเงินคุณมีความเสียหายและสงสัยคุณต้องไปแจ้งความ คุณต้องไปแจ้งความ อืม ส่วนสิ่งที่พวกกลุ่มสสเขาสงสัยนั้น มันเป็นข้อสงสัยที่มีความเป็นไปได้หรือไม่ก็เป็นไปตามนั้นมีสิทธิ์ที่จะสงสัย ส่วนคนที่ เกี่ยวข้องเนี่ยชี้แจงได้หรือไม่ ก็เป็นวิจารณญาณที่ท่านผู้ชมเนี่ย ได้ดูข้อมูลทั้งหมดแล้ว แต่ถ้านอกเหนือจากนี้ก็คือ คุณจะต้องเอาไปแจ้งความแค่นี้แหละ ก็ถ้าเกิดคุณฟาดกันไปฟาดกันมาไฟกันไปฟาดกันมาเพียงแค่แฉกันไปแฉกันมามันก็แค่ทะเลาะกันมันไม่สามารถนำมาซึ่งการแจ้งความดำเนินคดี จนรู้สี่รู้แปดได้ อภิปรายนายกแพทองธารเรื่องตั๋ว พี เอ็น กระทำความผิดไม่จ่ายภาษีแต่ปรากฏอภิปรายเสร็จเขาบอกให้เอาข้อมูลหลักฐานไปแจ้งศาลรัฐธรรมนูญสิแต่ปรากฏบอกไม่แจ้งเอ้าทำไมมึงไม่แจ้งไงไอ้ฟันจอบ ปรากฏว่าไม่แจ้งอันเนื่องมาจากว่าเกลียดศาลรัฐธรรมนูญเอ้า เธอเข้าใจไหมพี่หนุ่มบริจาคไปส่วนตัวล้านหนึ่ง ในนามมูลนิธิอีกห้าแสน
มีคนตั้งคำถามว่า การบอกว่าการเป็น เขาเรียกอะไรว่าที่ปรึกษา แต่ทำไมเวลาออกรายการการมีอำนาจโอนเงินง่ายดายไหม โอนเลยผมให้เลย
นั่นแหละเป็นเพียงแต่เขาใช้ชื่อคนอื่นตั้งมูลนิธิหรือเปล่า ถ้าเขามีอำนาจก็แสดงว่าเพียงแต่ไม่มีชื่อในนั้น คือสิ่งที่เขาสงสัยกันก็คือว่า คนน่ะโอนให้คุณมูลนิธิกันจอมพลังแต่ไม่มีชื่อคุณเป็นผู้บริหารเลย
อืม
แต่ว่า คือฉันในฐานะที่เป็นคนทำมูลนิธิเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือ บัญชีเนี่ย จะมีใครตรวจสอบได้บ้าง แล้วเงินเนี่ย ใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคทั้งหมดนั้นหรือไม่อันนี้ต่างหากประเด็น ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นประธานใครไม่เป็นประธานประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่า นายกันไม่ได้เป็นประธานไม่ใช่ อย่างเช่นมูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชนเนี่ยถ้าฉันไม่เป็นประธานก็ได้ ฉันใช้ชื่อน้องชายฉันน้องชายฉันเป็นประธานบริน้องชายฉันเป็นฝ่ายเลขาเป็นเลขาธิการมูลนิธิอยู่ชื่อน้องชายฉันก็ได้ชื่อคนอื่นก็ได้
มันก็ถูก
แต่แต่ว่าตัวฉันเนี่ย เป็นพรีเซนเตอร์ของมูลนิธิใช้ชื่อ
มันก็ถูกแต่ว่ามันก็ต้องพูดให้ชัดเจน
ประมาณนี้อันนี้ something like that อันนี้ในแง่ของมูลนิธินะ แต่ถ้าเกิดใครจะติดใจบอกว่าโอ้ กูโอนให้มูลนิธินี้แต่ปรากฏว่าทำไมไม่มีกันจอมพลังเป็น มีชื่อในการ manage เลย อีกันติดใจปะล่ะ อีกันไม่ติดใจอีก เพราะฉะนั้นคนคนโอนติดใจไหมคนโอนติดใจไปแจ้งความ ข้อหาอะไรข้อหาหลอกลวง
ทำให้เข้าใจหลอกลวง
ทำให้เขาจะทำให้เข้าใจผิดเป็นการหลอกลวงประชาชนถ้าอย่างนั้นคุณต้องรวมตัวกันสิบคนแล้วก็ไปแจ้งความเลย แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง อย่างเช่นกรณีของคุณณวัฒน์เนี่ยถ้าจะเอาเงินคืนแทนที่จะเอาเงินคืนมึงไปแจ้งความเลยหาคนอีกสิบคนแจ้งความข้อหาหลอกลวงประชาชนก็ไปแจ้งความเลยพอแจ้งความเสร็จเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องไปดำเนินคดีกับกันจอมพลังข้อหาหลอกลวงประชาชน something like that ประมาณนั้นมีใครจะไปแจ้งความไหมล่ะก็ต้องไปแจ้งความอันนี้พูดตรงๆนะในแง่ของกฎหมายมีแค่นี้คือมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องแบบ เหมือนเล้งกันไปฟาดกันมาไฟกันไปฟาดกันมาเอาเงินคืนคืนมา ไม่มีหรอก ไอ้ประเภทที่ว่าบริจาคไปแล้วบอกเอาเงินคืนเนี่ย มีอย่างเดียวคือถ้ามึงจะเอาเงินคืนก็ต่อเมื่อ มูลนิธินั้นโกงประชาชนเหมือนกับมูลนิธิคลองจันทน์น่ะ โกงไอ้คนที่โกงถอนเงินไป โดยการยักยอกติดคุกร้อยปีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับกันจอมพลังหรือใครก็ตามแต่ที่เป็นประธานมูลนิธิว่า คุณเนี่ยยักยอกเงินไปใช่หรือไม่ บัญชีเงินนั้นเนี่ย ได้มีการยักยอกถ่ายโอนไปในกิจการอื่นที่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการบริจาคหรือไม่ คำถามก็คือถ้าเกิดมึงไม่แจ้งความอ่ะ ใครจะเป็นคนไต่สวนนะถูกต้องไหมแค่นี้แหละอันนี้ฉันพูดแบบ to be fair นะพูดแบบความรู้ล้วนๆกฎหมายล้วนๆว่ามันต้องทำดังนี้ อืม มันไม่ใช่แค่ตีวัวกระทบคลาด แล้วอีคลาดก็ไม่เป็นหาอะไรเลย นึกออกใช่ไหม อืม เสร็จแล้วปุ๊บมีประชาชนบริจาคให้มูลนิธิ ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปไหนก็ตามปรากฏว่า บัญชี ไม่โปร่งใสข้าพเจ้ารวมตัวกันสิบคน แต่ต้องเป็นผู้บริจาคนะถ้ามึงไม่มีบัญชีไม่มีหลักฐานการบริจาคมึงก็ไม่ใช่เจ้าทุกข์
มึงก็สลิปไปไง
ก็ใช่ไง ปัญหาก็คือว่าไอ้คนที่เขาบริจาคอ่ะมันไม่ไปเป็นเจ้าทุกข์ นี่คือปัญหาไอ้มูลนิธิก้าวหน้าก็เหมือนกันถ้าเกิดใครจะสงสัยมึงไปแจ้งความว่ามันยักยอกมันหลอกลวงหลักฐานคืออะไรมึงไปเอาสลิปไปคำถามปัญหาก็คือไอ้คนที่มันบริจาคมันไม่ไปเป็นเจ้าทุกข์ปัญหาคือตรงนี้ กูไม่ได้หมายความว่าใครดีใครเลวนะแต่กูแค่พูด กูแค่พูดให้ฟัง และในแง่ของข้อกฎหมายเลยล่ะ มึงเชื่อไหม ไอ้กันก็ไม่ไปตรวจสอบก้าวหน้าหรอกส่วนอีก้าวหน้าก็มีแค่นี้แหละมึงก็ไม่ไปแจ้งความเหมือนกับตั๋ว พี เอ็น เนี่ยที่มึงไปตรวจสอบนายกแพทองธารน่ะแล้วมึงก็ไม่ไปแจ้งความเขาอ่ะก็เหมือนกันน่ะก็พวกมึงก็เล่นกันมึงพวกมึงก็แค่นี้ไง
เล่นปาหี่กัน
พวกมึงก็ปาหี่กันแบบนี้ไงแล้วประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรล่ะสังคมจะได้ประโยชน์อะไรจากพวกมึงเล่นแสงปาหี่กันน่ะก็พวกมึงก็ปาหี่กันแค่นี้อ่ะ มันไม่ใช่ว่ามึงจะตั้งตนเป็นสาวกของคนนี้แล้วมึงจะเอาให้คนนี้ชนะตั้งตนเป็นสาวกของอีกฝ่ายหนึ่งและอีกฝ่ายต้องชนะแล้วมึงก็ไฟกันอีกไม่กรณีกันจอมพลังก็มีเรื่องที่ทำให้คนไม่สิ้นสงสัยเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันต้องชี้แจงให้ได้คนรู้จักใครกับใครยังไงแล้วก็คนโปร่งใสหรือไม่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงต่อไปนี้ความไว้เนื้อเชื่อใจของคนบริจาคก็อาจจะน้อยลงถ้าเกิดคุณชี้แจงไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดใครเสียหายคุณไปแจ้งความส่วนก้าวหน้าก็เหมือนกันใครที่บอกว่าไอ้ก้าวหน้าก้าวไกลเนี่ยก็มีมูลนิธิเหมือนกันก็ไม่โปร่งใสมึงก็ไปแจ้งความแต่มึงต้องเป็นผู้บริจาคนะแล้วมึงสงสัยว่ามันไม่ไม่โปร่งใส มึงก็ต้องเอาความไม่โปร่งใสนั้นไปแจ้งความข้อหาอะไรก็ไปดูเอา แค่นั้นแหละ อืม ฉันก็เล่าให้เธอฟังประมาณนี้ อืม ส่วนกรณีที่ว่าเอ้ยทำไมรัฐบาลก็มีกองทัพก็มีราชการก็มีแล้วทำไมจะต้องใช้มูลนิธินั่นทำไมต้องใช้ฮีโร่ประเทศไทยก็เป็นเช่นนี้แหละมึงยังไม่เข้าใจอีกเหรอประเทศไทยมึงอะ คนจ่ายภาษีมีแค่สี่ล้านคนน่ะแล้วเงินเนี่ยไม่ได้มีไว้สำหรับภาวะสงครามอะขณะเดียวกันคอร์รัปชันแม่งก็มากชิบหายอะรัฐบาลใดชุดรัฐบาลใดมาแม่งก็คอร์รัปชันน่ะเสร็จแล้วยังไงพอฉุกเฉินขึ้นมามีปัญหาขึ้นมาก็ต้องอาศัยความสามัคคีของประชาชนเข้าใจยังและประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ระดมความสามัคคีกันในยามฉุกเฉินได้ง่ายมากขณะเดียวกันถามว่าราชการมีเงินไหมก็อย่างที่ดรมัลลิกาเคยบอกไงไปออกรายการไหนก็เคยพูดกว่าจะเบิกเงินราชการได้กว่าจะต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างอะไรได้กว่าจะสร้างบังเกอร์ได้แม่งผ่านไปจนกระทั่งสงครามจะจบและแม่งบังเกอร์ยังไม่ขึ้นเลยเข้าใจยังเพราะว่าราชการร้านรวงต่างๆเนี่ยก็ไม่อยากที่จะเซ็นอะไรโดยที่ตัวเองต้องไปติดคุกในอนาคต ก็จะต้องมีการอะไรประมูลจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องโปร่งใสเบิกเงินรัฐบาลรัฐบาลเคาะวันนี้อีกเดือนหนึ่งถึงจะไปถึงบัญชีกลางบัญชีกลางเคาะวันนี้อีกประมาณเดือนหนึ่งถึงจะไปถึงกระทรวงกลาโหมกลาโหมเคาะวันนี้อีกประมาณเอ่อเดือนหนึ่งถึงจะมีการนำเงินเนี่ยอนุมัติออกไปได้แม่งสามเดือนประชาชนตุยไปแล้วเข้าใจยังระบบราชการบ้านเรามันเป็นอย่างนี้มันจะมีคนที่กล้าหาญในการตัดสินใจเพาะพะเพาะพะอยู่ไม่กี่คนหรอกแม้นายกรัฐมนตรีอนุมัติงบกลางไปแล้วแต่งบกลางต้องเข้าไปสู่กระบวนการของเงินมันเดินทางสามเดือนตุยหากันไปเลยตุยเย่กันพอดี something like that ประมาณนี้นี่คือระบบราชการซึ่งดรมัลลิกาเนี่ยรู้ดีเพราะกูเป็นอะไรเป็นข้าราชการระดับต้นของประเทศมาสามรัฐบาลแล้วรู้กลไก process ของการเบิกงบประมาณหลวงดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตามตะเข็บชายแดนมีปัญหาลักษณะแบบนี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยถ้าหลวงพ่อพึ่งหลวงพี่วัดนั้นวัดนี้มึงไม่เห็นหรือไงนั่นน่ะท่านรองผู้บัญชาการภาคอ่ะจะทำถนนขึ้นไปเอาเงินบริจาคจากพระพระก็ไปทำวัดก็ไปทำแล้วแต่ เส้นนี้ หลวงพี่ท่านนี้ทำเส้นนี้มูลนิธิปนัดดาทำเส้นนี้มูลนิธิกันทำเส้นนี้เงินบริจาคทำเส้นนี้สถาบันสำคัญของชาติทำโรงพยาบาลสถาบันสสถาบันมั่นคงของชาติไปทำขนาดเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านก็ ระดมเงินบริจาคได้ประมาณเกือบสองร้อยล้านละมั้งร้อยห้าสิบล้านก็เอาไปทำสร้างรั้วเห็นไหมประเทศชาติมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เงินมูลนิธิเงินบริจาคมันระดมได้ง่ายกว่าแล้วก็เร็วและตัดสินปุ๊บปั๊บติดตัดสินใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยแต่เวลาราชการเนี่ยมันสามเดือนถ้าเกิดปัญหายกเว้นว่าไม่ใช่ปัญหาอุบัติเหตุเพศภัยไม่ใช่ภาวะสงครามอันเนี้ยใช้งบราชการได้อย่างเช่นจัดซื้อจัดจ้างให้มันโปร่งใสจัดซื้อจัดจ้างทำสนามฟุตซอลจัดซื้อจัดจ้างทำสนามฟุตบอลจัดซื้อจัดจ้างทำสนามราชมังคลาจัดซื้อจัดจ้าง ทำ ตึกกศนจัดซื้อจัดจ้างเพื่อสร้างตึกโรงเรียนเอออันนี้ มึงไปจัดซื้อจัดจ้างตามระบบได้มึงรอได้แบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ยวันนี้พรุ่งนี้จะต้องอนุมัติงบราชการมันไม่ทันมึงจะต้องไปแก้กฎหมายซึ่งก็ไม่มีใครกล้าแก้เพราะกลัวไม่โปร่งใสมันก็เลยต้องออกมาในรูปของอย่างนี้ไง จะซื้อจัดจ้างเป็นกรณีพิเศษครั้งละประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น บาท สี่แสนเก้าหมื่น บาทไม่ถึงห้าล้าน อธิบดีเซ็น จะซื้อจัดจ้างเป็นกรณีที่พิเศษ เก้าแสน เก้าแสนเก้าหมื่น บาทโครงการละ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเซ็นวันนี้พรุ่งนี้ได้ โครงการละ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเซ็นวันนี้พรุ่งนี้ได้เออแบบนี้แหละเขาเรียกว่าจัดจ้างพิเศษ เซ็นวันนี้พรุ่งนี้ได้ตังค์เซ็นวันนี้พรุ่งนี้ได้ตังค์เอออันเนี้ยอืมมึงไปดูเลยอธิบดีใครเซ็นบ้างมึงไปดูได้เลย แล้วมึงก็ไปแจ้งความเลย
โอ้ย ง่วง เฮ้ยลืมได้ไงวะ
แล้วคนที่จะกล้าเซ็น เซ็นวันนี้พรุ่งนี้ได้ตังค์เป็นจัดจ้างกรณีพิเศษเจ้านี้เท่านั้นเฉพาะเจาะจงเนี่ย น้อยมากข้าราชการจะกล้าเซ็นเนี่ยน้อยมาก น้อยมากแต่ขณะเดียวกันก็เซ็นเยอะแยะเหมือนกัน
ง่วงเลย
นอนไปเลย เวลาประชาชนมีเรื่องแจ้งสสไหมก็แจ้ง ส่วนใหญ่ก็แจ้งก็นี่ไงแถวบางบอนเขาก็แจ้งนะสสรักชนกเนี่ยเขาก็ไปนี่ไง ถือไม้อันนึงแล้วก็ถือขวถือไม้อันนึงแล้วก็ถือขวานอันนึงแล้วก็ไปตอกไง ซ่อมสะพาน ซ่อมสะพานไปสองแผ่นตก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  ประชาชนแจ้ง ซ่อมสะพานด้วยไม้สองแผ่นปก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 เสร็จแล้วก็ชนะที่บางบอนไง ส่วนหนุ่มวันเฉลิมอยู่บำรุงแม่งทำงานทั้งปีทั้งชาติทั้งประกันตัวทั้งดูแลลูกเล็กเด็กแดงทุนการศึกษา พึ่งพาได้อะไรต่างๆทำมาเป็นปีเป็นชาติตั้งแต่สมัยพ่อยันจนพ่อแก่จนงักงักแล้วจนบัดนี้ <laughs> สอบตกค่ะ โอเคนะทุกคน ไอ้เรื่องหอนี่คือขอใช้ได้ถ้าเกิดภารกิจเกี่ยวกับประชาชนฉุกเฉินน่ะ
ไม่
แล้วแต่คนอนุมัติคนอนุมัติก็คืออธิบดีอ่ะ
ก็ก็ถูกก็แล้วแต่คนงัดแต่แต่ว่าถามว่าโดยศักดิ์และสิทธิ์อะใช้ได้ยังไง
ไม่ได้หรอก
เออแค่นั้นนะครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะ ตำรวจเนี่ยใช้รถสอนอ ไปส่งลูกทางผ่านที่จะไปสอนอมึงดราม่ากันชิบหาย ซึ่งรถตำรวจอะค่าน้ำมันไม่เท่าไหร่แต่ฮอหนึ่งลำเนี่ยมึงคิดว่าค่า service เท่าไหร่ในการใช้ชั่วโมงบินเท่าไหร่
สองแสนฮอหนึ่งลำเวลาขึ้นน่ะสองแสน
อ่านี่ยังไม่รวม maintenance อะไรนะ
ค่าน้ำมันค่า
เออ
อะไรต่างๆรวมการขึ้นฮอแต่ละครั้งอ่ะสองแสน
อันนี้อันนี้กูไม่ได้อะไรนะแค่กูพูดให้ฟังว่าไอ้พวกที่อวยกันว่าโอ้นั่งฮอนั่งฮอเนี่ยนั่งได้ดิทำไมจะนั่งไม่ได้เขาไปช่วยประเทศชาติถามว่ามึงใช้ศักดิ์และสิทธิ์อะไรในการนั่ง มึงเป็นพลเรือนนะไม่ใช่ข้าราชการกระทรวงนั้นๆ